เรามาเริ่มหน้าที่ หกสิบ นะ เรื่องความยาวรอบรูปของวงกลมนะ เราจะข้ามเรื่องการสร้างรูปวงกลมออกไปก่อน เนาะ อ่า ก็ความยาวรอบรูปนะ ถ้ามันมีวงกลมวงหนึ่งอ่า มีรัศมีเท่ากับ r อ่า รัศมีเท่ากับ r ปุ๊บ ถ้าเราอยากรู้ความยาวรอบรูปก็คือ ความยาวของเส้นรอบวงของวงกลมเนี่ย อ่า ความยาวของเส้นรอบวงของวงกลม อ่า เราต้องรู้จัก ตัวพายก่อน อ่า พาย พายจะมีค่าเท่ากับ ยี่สิบสองส่วนเจ็ด หรือ สามจุดหนึ่งสี่ เป็นค่าคงที่ อ่า แล้วแต่เราจะเอาไปใช้นะ บาง บางข้อเราอาจจะใช้ ยี่สิบสองส่วนเจ็ด บางข้อเราอาจจะใช้ สามจุดหนึ่งสี่ อ่า ขึ้นอยู่กับโจทย์ที่เขาให้มาเนาะ ถ้า รัศมีมันหารด้วยเจ็ดได้ เราก็ เราก็ใช้ ยี่สิบสองส่วนเจ็ด ถ้าหารด้วยเจ็ดไม่ได้ เราก็ใช้ สามจุดหนึ่งสี่ ประมาณนั้น อ่า ทีนี้ อ่า เขาบอกว่าเส้นรอบวงของวงกลมเนี่ย มันจะเท่ากับ สาม เท่า อ่า มันคือ นี่เส้นรอบวงของวงกลม หนึ่งวง สีแดงๆเนี่ยนะ จะเท่ากับ พอยืดออกมาแล้วมันจะเท่ากับวงกลม สาม วงต่อกัน และเลยมานิดนึง ซึ่งความยาวนี้จะมีค่าเท่ากับ อ่า เส้นผ่าศูนย์กลาง สาม อันต่อกัน แล้วก็ยาวมานิดนึงใช่ไหม อ่า เพราะงั้น อันนี้ อ่า อธิบายไปเดี๋ยวจะงงเนาะ อ่า เรามาต่อเลยก็คือ สูตรเส้นรอบวงนั้นจะเท่ากับ สอง เท่าคูณกับพายแล้วก็คูณกับ r อ่า สอง พาย r อย่ามาดูที่ หน้า หกสิบเอ็ด ตัวอย่างหน้า หกสิบเอ็ด นะ วงกลมวงหนึ่ง อ่า หน้า หกสิบเอ็ด อ่า วงกลมวงหนึ่งมีรัศมียาว หนึ่งจุดสี่ อ่า ยาว หนึ่งจุดสี่ รัศมีนะเท่ากับ หนึ่งจุดสี่ เพราะงั้นเราก็แทนค่าเลยเส้นรอบวงก็เท่ากับ สอง คูณ หนึ่ง จุด อ่า คูณพายเท่ากับ ยี่สิบสองส่วนเจ็ด ก่อน อ่า เท่ากับ ยี่สิบสองส่วนเจ็ด คูณ r ก็คือ หนึ่งจุดสี่ อ่า เพราะงั้น เราสามารถตัด เจ็ด กับ สิบสี่ หนึ่งจุดสี่ ได้ก็คือ เจ็ด หนึ่ง เจ็ด เจ็ด สอง สิบสี่ มีทศนิยม หนึ่ง ตำแหน่งก็เหลือ ศูนย์จุดสอง เพราะงั้นก็ได้ สอง คูณ ยี่สิบสอง คูณ ศูนย์จุดสอง มีค่าเท่ากับ แปดจุดแปด หน่วยเป็น เมตร อ่า อ่านี้เขาบอก หนึ่งจุดสี่ เซนติเมตร เพราะงั้นหน่วยก็เป็นเซนติเมตร อ่าความ เส้นรอบวงเป็นความยาวเนาะ หน่วยก็เป็นเซนจุดเซนติเมตร อ่า มีค่าประมาณก็ได้ประมาณ แปดจุดแปด หรือ อ่า เพราะว่าพายเนี่ยมันมีค่าเป็นค่าประมาณนะ ไม่ใช่ค่าจริง ประมาณ ยี่สิบสองส่วนเจ็ด หรือประมาณ สามจุดหนึ่งสี่ มาคำตอบก็จะเป็นค่าประมาณเหมือนกัน หรือเราจะใช้ สามจุดหนึ่งสี่ ในการคิดก็จะได้เท่ากันเนาะ ก็คือ สองคูณ สามจุดหนึ่งสี่ อ่า เส้นรอบวงวิธีคิดที่สอง อ่า สาม สองคูณ สามจุดหนึ่งสี่ คูณ หนึ่งจุดสี่ อ่า ก็จะมีค่าเท่ากับ อ่า ลองคิดสิ สามจุดหนึ่งสี่ คูณ สามจุดหนึ่งสี่ คูณด้วย หนึ่งจุดสี่ อ่า สี่ สี่ สิบหก ทดหนึ่ง สี่ หนึ่ง สี่ สี่แล้วห้า สี่ สาม สิบสอง ใส่ศูนย์ สาม หนึ่ง สี่ ทด อ่า บวกกัน ได้หก ได้เก้า ได้สาม ได้สี่ ทศนิยม สาม ตำแหน่ง สี่จุดสามเก้า อ่ะ ก็ประมาณ ประมาณ สี่จุดสี่ อ่ะ มาคูณ สอง ก็ได้ แปดจุดแปด อ่ะ เพราะงั้นก็ได้ค่าประมาณ แปดจุดแปด เห็นไหม เราสามารถหาได้ทั้งสองตัวเลย จะใช้ สามจุดหนึ่งสี่ หรือ ยี่สิบสองส่วนเจ็ด ก็จะมีค่าออกมาเท่าๆกันเนาะ อ้าว เดี๋ยวไปดูที่แบบฝึกหัดหน้า หกสิบสอง อ่า หน้าที่ หกสิบสอง วงกลม A โจทย์เขาให้มาว่าวงกลม A มีรัศมี ยาว หนึ่งจุดห้า เซนติเมตร อ่า เพราะงั้นเรารู้แล้วว่า รัศมีก็คือ R ใช่ไหม R เท่ากัน หนึ่งจุดห้า เซนติเมตร เพราะงั้น ความยาวรอบรูปก็เลยเท่ากับ ก็เลยเท่ากับ พาย พายก็คือ อ๋อ สองก่อน สอง คูณ พายก็คือ สามจุดหนึ่งสี่ หรือ ยี่สิบสองจุดเจ็ด ในที่นี้ครูใช้ สามจุดหนึ่งสี่ เพราะว่า มัน ตัด หนึ่งจุดห้า ไม่ได้เนาะ เจ็ดหาร หนึ่งจุดห้า ไม่ได้ เพราะงั้นเราเราใช้ สามจุดหนึ่งสี่ แล้วก็คูณ หนึ่งจุดห้า อ่า แล้วก็จะ คิดออกมาก็จะได้คำตอบ สามจุดหนึ่งสี่ คูณ หนึ่งจุดห้า ห้า สี่ ยี่สิบ ทด สอง ห้า หนึ่ง ห้า หก เจ็ด ห้า สาม สิบห้า สาม หนึ่ง สี่ อ่า ศูนย์บวกศูนย์ได้ศูนย์ เจ็ดบวกสี่ได้สิบเอ็ด หนึ่งบวกห้าบวกหนึ่งได้เจ็ด หนึ่งบวกสามเป็นสี่ ทศนิยมสามตำแหน่งก็คือสี่ประมาณ สี่จุดเจ็ด คูณสอง ก็ได้ สอง ศูนย์ ศูนย์ สอง หนึ่ง สอง สอง เจ็ด สิบสี่ ทดหนึ่ง สอง สี่ แปด แปดบวกหนึ่งเป็นเก้า ทศนิยมสามตำแหน่งอยู่เหมือนเดิม เพราะงั้นคำตอบก็คือประมาณ เก้าจุดสี่ นั่นเอง หน่วยเป็น เซนติเมตร อ่า อ่า ต่อมาข้อที่สี่ อันนี้ข้อที่หนึ่งนะ อ่า อันนี้เขาให้มาเป็นรัศมีและข้ออื่นก็มีรัศมีเหมือนกัน เพราะงั้นลองทำดูข้อที่สี่ เขาให้มาเป็นเส้นผ่านศูนย์กลาง อ่า เขาบอกว่า เส้นผ่าน ศูนย์กลาง ยาว เก้าจุดแปด เซนติเมตร เพราะงั้นเราต้องเปลี่ยนจากเส้นผ่านศูนย์กลางให้เป็นรัศมีก่อน ซึ่งเส้นผ่านศูนย์กลางเป็นสองเท่าของรัศมี เพราะงั้นหารสอง รัศมี R ก็เลยเท่ากับ เก้าจุดแปด หารสอง ก็คือ สอง สี่ แปด ทดหนึ่ง สอง เก้า สิบแปด อ่า เพราะงั้นความยาวรอบรูป เท่ากับ สอง พาย r อ่า สอง พาย r ก็คือ สอง คูณ พาย พายอันนี้ สี่สิบสี่จุดเก้า เจ็ด หารได้ เราก็เอา ยี่สิบสอง ส่วน เจ็ด คูณ r ก็คือ สี่จุดเก้า อ่า เจ็ด หนึ่ง เจ็ด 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 สี่สิบเก้า ได้ ศูนย์จุดเจ็ด อืม งั้น ยี่สิบสอง คูณ ศูนย์จุดเจ็ด ก็ได้เท่ากับ เจ็ด สอง สิบสี่ ทด หนึ่ง เจ็ด สอง สิบสี่ เป็น สิบห้า ทศนิยม หนึ่ง ตำแหน่ง คูณด้วย สอง ก็ได้เท่ากับ สี่ สอง แปด ห้า สอง สิบ ทด หนึ่ง สอง หนึ่ง สอง บวก หนึ่ง เป็น สาม สามสิบจุดแปด หน่วยเป็นเซนติเมตร อืม อ่า เพราะงั้น การบ้าน ให้ทำหน้าที่หกสิบสอง หกสิบสองถึงหกสิบสามอ่า อ่าไป ไม่เข้าใจ ทักมาถามได้ อืม โอเค งั้นวันนี้ก็พอแค่นี้แหละ ขอบคุณครับ